นะครับที่ท่านยัง นึกถึงพวกเราพี่น้องชาวสระแก้วนะครับตลอดนะครับนะฮะ
ใช่
พวกเราทำอะไรท่านก็บอกว่าเออถ้ามีงานอะไรก็บอกนะ
บอกเลย
ครับผม
เราจะไม่มาหรอก
ท่านจะไม่มา
โอ้ ไม่จะมานะ
เฮ้ย ท่านไม่ได้มาเดี๋ยวท่านก็ส่งปัจจงปัจจัยมาบ้างแหละมา support
โอ้ โอ้ โอ้
ส่งใจมาด้วย
อืม
ส่งกำลังใจมาให้พี่น้องทหารพี่น้องประชาชนสระแก้ว
ดีมาก ตอนที่ที่ที่พูดเดี๋ยวจะไปออกช่องไหนเนี่ย
นะครับ ออกช่องไหนก็ได้ครับทุกช่องเลย
ช่อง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 ที่มา
อันนี้ช่องเมียครับ
สรวง
เมียมึงเหรอ
เออเขาจะมีหลายช่องครับช่องเจ็ด
โอ้ โอ
ช่อ้งห้าช่องเอ่อเอ่ออมรินทร์นะฮะเออ
โอ้ โอเค
สรวง
อ่ะ
เออ
เราจะให้ฟังเพลงเลย
อ่ะชื่ออะไรนะรัฐมนตรี
ปะทิ้งเทง
ท่านรัฐมนตรีสรวงษ์เทียนทอง
รัฐมน
รัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและ กีฬา
กีฬา กีฬาด้วย
ของเขา
ยงยง ยง วันที่มึงขึ้นหัวมึงก็ขึ้นหัว เพราะเพราะเพราะเสียงมึงดีไง ต้องขึ้นหัว
เธอไปใกล้ๆสิ
เออมาใกล้ๆมาใกล้ๆ ไม่ใช่จิ้งหรีดเลยฮะ